Can heat up an aluminum block นะ of mass หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม from ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส to หกสิบ องศาเซลเซียส in สิบห้า นะ fifteen minutes. What is the power นะ of the heat เขาถามหาอะไร เขาถามหา power power คือกำลังก็คือ P ถูกต้องไหมอ่า power ก็คือ P เดี๋ยวครู ไม่ใช่ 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 อ่ะแป๊บหนึ่งนะ เอา โอเค <coughs> อ้าว อืม เนี่ยก็มันมีคนผิดไง ครูต้องเฉลย นะ ถ้าไม่มีคนผิดเนี่ยครูข้ามเลยนะเนี่ย นะ อ่าโอเค เอาโจทย์มา โจทย์มา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะเขาให้มวลมาใช่ไหมมวล M เท่ากับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม นะอุณหภูมิจาก ยี่สิบแปด นะ เพราะฉะนั้นเดลต้า T จึงเท่ากับ หกสิบ ลบ ยี่สิบแปด นะ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เท่าไหร่เนี่ย เท่าเท่าไหร่ สามสิบสอง ใช่ป่ะ สามสิบสอง องศาเซลเซียส นะ ถ้าผิดบอกครูเลยนะ ถ้าคิดว่าเราสงสัยหรือผิดบอกครูเลย มันไม่ต้องเสียเวลา นะ กลับมาแก้ไข What is the power? Power คือหา P นะ ก็เลยถามว่าไอ้ P เนี่ย เท่ากับเท่าไรเมื่อเขาให้ C นะ นะ C อลูมิเนียมเท่ากับ เก้าร้อย นะ เก้าร้อย หน่วยเป็นหน่วยนี้แหละ โอเค จูล นะ ต่อกิโลกรัม จริงแล้วก็คือ จูลต่อกิโลกรัม เซลเซียส องศาเซลเซียส เขียนแบบนี้ก็ได้ นะ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้น เรารู้ เอาอีกอันนึงที่เรายังไม่เขียนสิ่งที่เรารู้ก็คือ ก็คือ เวลา t เท่ากับ สิบห้า แต่ในเรื่องนี้หน่วยมันเป็นจูล พอหน่วยเป็นจูลเราต้องแปลงให้เป็น ให้เป็นวินาที ก็ต้องคูณ หกสิบ นะ หกสิบ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นจาก นะ from หรือจากสูตรสมการมันเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าไปเป็นอะไร ไปเป็นพลังงานความร้อน ถ้าแบบนี้เปลี่ยนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังงาน นะ ไฟฟ้า เท่ากับ เดลต้า Q นี่ ตัวลักษณะนี้เราจะเจอในข้อสอบสามัญค่อนข้างบ่อย นะที่ครู เห็นมาที่ครูเห็นมาค่อนข้างบ่อยมาก เพราะฉะนั้น พี ที อ่าไม่มีเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะ ไปเป็น เอ็ม ซี delta T นะ แล้วก็เท่ากับ อ้าว P เขาต้องการถามหา T อ้าว T เดี๋ยวครูลบตรงนี้ก่อนสงสัยยาว อ่าโอเค ตรงนี้จะเป็น สิบห้าคูณหกสิบ นะ เท่ากับ M มวล หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม คูณ C เก้าร้อย แล้วคูณกับอะไรเนี่ย สามสิบสอง ใช่ไหมใช่ สามสิบสองไหมโอเคนะ ต่อไป นะอะไรที่ตัดได้เราก็ตัดมัน เดี๋ยวครูเอาปากกานี้ดีกว่า อ่ะโอเค อ่ะสิ่งที่เราเห็นอยู่ก็คือ ศูนย์ตัดศูนย์ใช่ไหม แล้วก็สิบห้ากับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ศูนย์ หนึ่งตัวหายไหม หาย วันหก นะ เราจะได้ P ใช่ไหม P อ่า P เท่ากับอ่ะหกตัดได้นี่ แล้วก็สามตัดใช่ไหม นะ สาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้า เพราะฉะนั้นอ่ะเราเห็น สอง กับ สามสิบสองอยู่ เป็นเท่าไหร่นี่สิบหก ใช่ไหม เพราะฉะนั้น P สิบหกคูณสามจึงเป็น สี่สิบ แปด นะหน่วยก็เป็นวัตต์ หน่วยไม่สบายนะหน่วยเป็นวัตต์ <laughs> อ่ะโอเค พูดเองแล้วก็หัวเราะเองอ่ะโอเคหน่วยเป็นวัตต์ หน่วยไม่สบายข้อนี้ตอบสี่สิบแปดเป็นคำตอบที่ถูกต้องส่วนใหญ่ตอบถูกห้าสิบเจ็ดคน ห้าสิบเจ็ดคน นะ พวกนี้เดาหรอกเนี่ยรู้เลยว่าเดาเนี่ยพวกเนี้ยแปดคนเนี่ยเจ็ดคนเนี่ย สองคนเนี่ย อ่ะโอเคข้อนี้มันไม่ยากนะ นะไม่ยาก ถ้าพวกเรากลับไปดูวิดีโอย้อนหลังเนี่ยมันมีหลายข้อลักษณะนี้เมื่อคราวที่แล้วครูก็พาทำนะเพราะฉะนั้นเราจะรู้ นะเราจะรู้อ่ะโอเค ต่อไป มีใครสงสัยข้อนี้ไหม ไม่มีนะ ไม่มีนะ เออ
ไม่ค่ะ
โอเค เยี่ยม ไม่มีครูข้าม